เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Ragnarok Online Class 4เปิดให้เพื่อนๆได้ลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ 5 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดของฟรีแล้วไม่อยากตกรถเนี่ยนะฮะห้ามพลาดคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำวิธีการลงทะเบียนแล้วก็แนะนำของที่เราจะได้ฟรีจากกิจนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะก็จะไปดูกันผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ป่ะไปดูกันฮะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง และมีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมบัตร Razer Gold PIN ในราคาพิเศษสุดคุ้ม สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หน้าเว็บมีเมนูให้เลือกมากมาย ชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรอื่นๆ เช่น Grab Line Tinder ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาสุดคุ้มอย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม โอเค ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนไปดูวิธีการลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ 5 ปีกันนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรางวัลที่เราจะได้จากการลงทะเบียนกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เพื่อนเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ลิงก์หน้าเว็บไซต์เนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็เปิดขึ้นมาจะได้ดูไปพร้อมกันนะฮะ พอเพื่อนเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ขึ้นมาเลยฮะ 5 ปี Anniversary Event MIDGARD CARNIVAL นะครับผม กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มสร้างตัววันที่ 29 พฤษภานะครับ แล้วก็ไปจบวันที่ 17 กรกฎาคมนะฮะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปสร้างตัวเล่นกิจกรรมกันเนี่ย เพื่อนๆจะต้องลงทะเบียนก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของฟรีจากการลงทะเบียนกันก่อนแล้วกันว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ของที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยก็จะเป็นในตัวกล่อง Anniversary Pre-Register Gift นะครับผม ในกล่องนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวตั๋วจ้ำนะฮะ เป็นตั๋วจ้ำตัวละครคลาส3เลเวล 175/50 นะฮะ ต้องบอกว่าตั๋วจ้ำเนี้ยดีมากๆ พอเพื่อนๆจ้ำปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะได้กล่อง booster ด้วยนะครับผมแล้วก็ไอตัวในกล่องเนี่ยก็จะมีพวกยาต่างๆที่ทำให้เราเก็บเลเวลได้สบายขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Small Mana Small Life Potion นะครับผม หรือว่าจะเป็นใบ AB Power Booster Almighty ใบ Warp ต่างๆนะครับ ก็ทำให้เราเก็บเลเวลได้สบายยิ่งขึ้นนะฮะ และคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆถามว่า 1 ID ลงทะเบียนได้กี่ตัวละครนะครับผม ก็ต้องบอกว่า 1 ID เนี่ยลงทะเบียนได้ 1 ครั้งนะฮะ ก็คือเราจะได้กล่องนี้เนี่ยสร้าง 1 ตัวละครนะครับผม เริ่มลงทะเบียนวันที่ 8 จนถึงวันที่ 27 พฤษภานะครับ ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมเริ่ม 29 ใช่ไหม แต่ว่าเขาให้ลงทะเบียนสุดที่วันที่ 27 นะฮะ ก่อนกิจกรรมจะเริ่มวันที่ 29 นะครับ เพราะเขาจะทำการส่งของเข้าโรเด็กในวันที่ 29 นะครับผมโอเค นี่คือสิ่งแรกที่เราจะได้นะฮะ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะฮะ เวลาเพื่อนๆจ้ำตัวละครเลเวล 175/50 แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้ตัวกล่อง Booster Pack มาด้วยจาก NPC นะฮะ เป็น Booster Support นะครับผม ไอตัวกล่อง Booster Support เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีพวกยา buff ต่างๆนะครับผม หรือว่าจะเป็น Costume of หินอาชีพนะฮะ คอสฟงคอสฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ไอตัวคอสฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เหรียญ booster ไปแลกเป็นคอสฟ้านะฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดมายัง โอ้ยังไม่มานะฮะรายละเอียดแบบว่าจัดเต็มยังไม่มานะครับเอาเป็นคร่าวๆก่อนให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่านอกจากที่เราจะได้กล่องนี้เนี่ยไปจ้ำตัวได้ยาจากนี้แล้วนะฮะยังมีแยกอีกที่เราจะได้จากกล่อง booster นะครับผมแต่รายละเอียดยังไม่มาแต่อธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเรามาดูในส่วนของรางวัลถัดไปที่เราจะได้เพิ่มเติมเสริมจากนี้นะฮะก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม ของรางวัลที่เราจะได้เพิ่มเติมก็จะมาจากกล่องพวกนี้นะฮะกล่องพวกนี้ก็คือยอดลงทะเบียนนะครับผมถ้าเกิดมีเพื่อนๆมาลงทะเบียนครบ 30,000 ID นะฮะเพื่อนๆก็จะได้ตัวเลือดเลดิก by AB นะครับถ้าเกิดครบ 50,000 ID ได้ตัวกันตาย Life Potion แล้วก็ by Def นะครับถ้าเกิดครบ 80,000 ID ได้ตัวกระป๋องแมวเลือดเลดิกเพิ่มมานะครับแล้วก็ Unlimited Drink Power Booster นะครับผมถ้าเกิดครบ 150,000 ID นะฮะโอ้โหอันนี้ทีเด็ดนะครับเพื่อนๆก็จะได้ตัวขวดถอดการ์ดนะฮะเพื่อนๆเห็นขวดส้มๆใช่ไหมเป็นขวดถอดการ์ดฟรีนะครับถอดติด 100% ด้วยนะฮะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราจะถอดการ์ดเนี่ยมันจะใช้มะละกอบางทีถ้าดวงไม่ดีมันถอดแล้วมันเสียหลายตังค์นะฮะแต่ขวดนี้เนี่ยได้ฟรีถ้าเกิดมีคนลงทะเบียนครบ 150,000 นะฮะแล้วก็ได้คาฟ้าบัฟนะครับได้ HE กัม HE Battle Manual นะฮะแล้วถ้าเกิดครบ 200,000 ล่ะนะครับครบ 200,000 ก็ได้ไอตัวตั๋วข้าม quest 17 นะครับปกติเนี่ยเราจะต้องไปเดิน quest 17 ใช่ไหมโอ้โหซึ่งบางทีมันยาวนะฮะถ้าเกิดเราได้ตัวตั๋วข้ามมาเนี่ยโอ้โหชีวิตสบายมากนะครับแล้วก็ได้ตัวคาถา reskill นะฮะได้โทเค็นได้คาฟ้าเบล7วันเป็นในตัวเปิดคาฟ้านะครับแล้วก็ได้ตัววิง7วันนะฮะ Daily Login แลกของนะครับผมแล้วก็ไปวาร์ปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องชวนเพื่อนๆมาลงทะเบียนกันเยอะๆนะฮะตอนนี้ ID ก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมให้มันครบสักประมาณ 150,000 ก็ยังดีนะครับหรือจะ 200,000 ก็ได้นะฮะเอาโอเคเดี๋ยวเราลงมาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับผมด้านล่างมีอะไรนะฮะด้านล่างก็จะมีตัวของบัตรจัมตัวละครเลเวล 175/50 นะฮะบัตรจัมตัวนี้เนี่ยเราได้จากกล่องนี้นะครับผมนี่ได้จากกล่องนี้นะฮะพอเราเปิดกล่องได้บัตรจัมมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปจัมตัวละครจาก NPC ที่อยู่เมือง Eastwood นะฮะเป็น NPC ที่ชื่อว่าจินนี่นะครับ NPC จินนี่ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆกดคุยปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราเลือกอาชีพที่เราจะจัมนะครับอาชีพที่เราสามารถจำได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่คลาส3นะครับผมก็จะมีอาชีพชูล่า Ranger ซออะไรก็ว่ากันไปนะครับของคลาส3นะฮะหรือใครจะจำคลาสเสริมก็ได้นะฮะ Star M Solipper นะครับนินจามือปืนได้หมดนะครับส่วนอาชีพแมวเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะจำเนี่ยเพื่อนๆจะต้องปั้นตัวละครแมวมาเพื่อจำเป็นแมวนะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถปั้นโนวิดแล้วมาจำเป็นแมวได้นะฮะส่วนอาชีพท่านอื่นเนี่ยก็ใช้โนวิดปั้นโนวิดมาปุ๊บแล้วก็มาจำได้ปกตินะครับผมพอเราจำตัวละครเลเวล 175/50 แล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวกล่อง booster จาก NPC ตัวนี้นะครับเป็น booster ที่ support เราช่วยเราเก็บเวลได้สบายยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมก็เหมือนที่ผมบอกตอนแรกแหละมันจะมีตัวพวกหินอาชีพนะครับ costume คอสฟ้าอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคนะฮะเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างสักนิดนึงนะครับกดอันนี้หน่อยซิว่าคุณสมบัติ booster อัปเดตยังนะฮะ โอ้โฮยังไม่มานะครับไม่เป็นไรนะครับผมเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะฮะอ๋อสำหรับเพื่อนๆที่มาเห็นคลิปนี้ช้าไปนะครับแล้วไม่ทันได้ลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆก็สามารถจำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะต้องเสียตังค์นิดนึงนะครับผม349 บาทนะฮะหรือว่า 3,490 Cash Point ก็พูดง่ายว่า349นั่นแหละนะครับผมพอเพื่อนเติมปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆดึงกล่องมาแล้วก็มาจำได้จาก NPC Jenny เหมือนกันเพราะว่าพอเพื่อนเปิดกล่องปุ๊บเพื่อนๆจะได้ตัวจำมาด้วยตั๋วจำนะครับผมก็จำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อนๆก็อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการลงทะเบียนกันนะฮะเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับ วิธีการลงทะเบียนก็ให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับผมกดตรงคำว่าลงทะเบียนกิจกรรมนะครับกดไปเลยพอมาเด้งมาหน้านี้นะฮะก็ให้เพื่อนๆกดล็อกอินได้เลยนะครับใครจะล็อกอินจาก Facebook เพราะว่าสมัครจาก Facebook ก็กด Facebook ได้เลยนะครับหรือใครจะล็อกอินจาก Google นะครับหรือจะใส่เมลแล้วก็ตามที่เราสมัครมาก็กดล็อกอินเลยนะฮะแล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับผมพอเพื่อนเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะฮะหลังจากนั้นให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม พอเราเลื่อนมาตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีให้เราใส่ ID นะครับ1 gnjoy เนี่ยมันมี3 ID นะฮะเพื่อนๆก็สามารถเลือก ID ที่เราจะเล่นได้เลยนะครับหรือจะลงทั้ง3 ID เลยก็ได้นะครับผมก็กดเลือกนะฮะ กดเลือก ID พอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดตรงคำว่าลงทะเบียนกิจกรรมนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าแบบนี้นะครับให้เพื่อนกดตรงคำว่า Save นะครับพอเราลงทะเบียนปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะก็เท่ากับเราลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะฮะเราก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปรอวันที่29เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการลงทะเบียนที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนี้เราก็ไปรอเล่นวันที่29พฤษภาได้เลยนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจะจากกันไปผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ